โครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ จากโรงเรียนผดุงวิทย์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้มาในหัวข้ออุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองนะครับ ขอเชิญนักเรียนขึ้นมาบนเวทีได้เลยครับ นักเรียนทั้ง3นะครับประกอบด้วยเด็กหญิงจิดาภาขันทอง เด็กหญิงนิชาธรคำเตย เด็กหญิงธิดาดอยแซ่สงนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษามี2ท่านด้วยกันนะครับ ได้แก่อาจารย์สุเทพสังเกตดี และอาจารย์ปวีณาจันลานะครับ เรามาดูกันครับว่า อุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เชิญน้องๆนำเสนอได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนผดุงวิทย์อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงจิรภาขันทองค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงนิชากรคำเตยค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงธิดาดอยแซ่สงค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์เรื่อง อุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปอง ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ พลอยพลอยพลอยนี่พลอยรู้ไหมว่าทำไมเราถึงทำเจ้าเครื่องนี้ขึ้นมา
ไม่รู้สิแล้วเหตุผลมันคืออะไรอะ
อ๋อ จากการสำรวจนะ พบว่าผู้ที่ซ้อมกีฬาเนี่ยมักจะไม่ได้ซ้อมกีฬาอย่างจริงจัง เพราะมัวแต่ต้องมาตามเก็บอุปกรณ์เล็กๆ อย่างเช่น กีฬาเทเบิลเทนนิส ซึ่งหลังจากที่ผู้ซ้อมซ้อมเสร็จเนี่ยก็จะต้องตามเก็บลูกปิงปองทำให้เพิ่มความเมื่อยล้า และยังเป็นเวลาในการเสียเวลาในการซ้อมอีก เราจึงมีแนวคิดที่จะประดิษฐ์อุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปอง เพื่อนำมาอำนวยความสะดวกแก่นักกีฬา และยังเป็นการเพิ่มเวลาในการซ้อมอีกด้วยล่ะ
นี่พลอยแล้วส่วนจุดมุ่งหมายในการศึกษาค้นคว้าของโครงงานนี้นะ เราก็จะมีดังนี้เลยคือ 1. เพื่อประดิษฐ์อุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว 2. รู้จักการนำสิ่งของที่ชำรุดแล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่น ข้อต่อ PE ท่อ PVC 3. เพื่อประหยัดเวลาในการเก็บลูกปิงปอง และ 4. เพื่อให้นักกีฬามีเวลาซ้อมมากยิ่งขึ้นยังไงล่ะ
เดือนนอกจากเรามีจุดมุ่งหมายแล้วเนี่ย เราทำเจ้าเครื่องเนี้ยเราได้ประโยชน์ยังไงหรอ
ประโยชน์ที่เราคาดว่าจะได้รับจากอุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองก็จะมีดังนี้เลยคือ 1. รู้จักการประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ 2. อุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองสามารถใช้งานได้จริง 3. ลดความเมื่อยล้าในการเก็บลูกปิงปอง และ 4. เพื่อลดเวลาในการเก็บลูกปิงปองจ้า
แล้วอย่างเนี้ยเรามีวัสดุอุปกรณ์ในการทำมากน้อยแค่ไหนหรอ
อุปกรณ์ของเราก็ไม่ยุ่งยากเลยนะ มีเพียง 8 อย่างเท่านั้นค่ะ อย่างแรกนะคะ ท่อ PVC 2. ตลับเมตร 3. ลูกปิงปอง 4. กาว 5. สีสเปรย์ 6. ข้อต่อ PE 7. กระดาษทราย และสุดท้ายเลื่อยนั่นเองค่ะ
พลอย แล้วขั้นตอนการประดิษฐ์อุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองเนี่ย มันทำยังไงเหรอจ๊ะ
ขั้นตอนของเราก็ไม่ยุ่งยากเช่นเดียวจะเดือน มีเพียง 5 ขั้นตอนเท่านั้น ขั้นตอนแรกนำข้อต่อ PE ที่ชำรุดมาดัดแปลงโดยการเลื่อยด้านที่ชำรุดนำจุกยางและอลูมิเนียมที่อยู่ด้านในออก ขั้นตอนที่ 2นำจุกยางที่อยู่ด้านในออกมาทากาว และนำไปติดกับปลายข้อต่อเพื่อใช้เป็นที่รองรับลูกปิงปอง ขั้นตอนที่ 3นำท่อ PVC ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 40 มิลลิเมตรขึ้นไป ความยาวแล้วแต่ต้องการ ควรเลือกท่อแบบบางไม่ควรเลือกแบบหนา เพราะจะทำให้มีน้ำหนักมากเกินไป มาติดกับข้อต่อ PE ที่เตรียมไว้ในข้อ 2 เพื่อใช้เป็นกระบอกในการจัดเก็บ ขั้นตอนที่ 4 นะคะนำท่อ PVC มาประกอบกันเป็นรูปตัว T เพื่อทำเป็นด้ามจับ แล้วนำไปประกอบกับอุปกรณ์ในข้อ 3 และขั้นตอนสุดท้ายนำกระดาษทรายมาขัดเพื่อทำความสะอาดและฉีดพ่นสีสเปรย์ให้เกิดความสวยงามค่ะ
แล้วอย่างเนี้ยเรามีวิธีการใช้งานยังไงหรอ
วิธีการใช้งานอุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองมีไม่ยากเลย มีเพียง 3 ขั้นตอน คือ 1. ใช้ข้อต่อ PE ส่วนที่มีจุกยางสีส้มรองรับเนี่ย กดลงไปที่ลูกปิงปอง 2. ออกแรงเล็กน้อย เพื่อให้ลูกปิงปองเข้าไปอยู่ในท่อ PVC ซึ่งเป็นกระบอกจัดเก็บ และ 3. เมื่อเราเก็บได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้ว เราก็จะนำออกมาทางอีกด้านที่ไม่มีข้อต่อ PE ยังไงล่ะ และผลจากการประดิษฐ์และทดลองใช้อุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปอง เราก็พบว่าอุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองจากท่อ PVC และข้อต่อ PE สามารถใช้งานได้ดี สามารถเก็บทีละลูกหรือดันทีละหลายหลายลูกโดยนำไปเก็บที่กระบอกจัดเก็บซึ่งเป็นท่อ PVC ทำให้ไม่เกิดความเมื่อยล้าหลังการเก็บ และทำให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ อย่างเงี้ยฉันพอจะสรุปขั้นตอนได้ว่า ขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับการประดิษฐ์อุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปอง สรุปได้ว่าวัสดุที่ดีที่สุดในการประดิษฐ์คือ ท่อ PVC และข้อต่อ PE ซึ่งข้อต่อ PE เนี่ยได้มาจากการชำรุดจากการต่อน้ำประปา เราจึงได้นำมาดัดแปลงใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยการทำเป็นหัวกดค่ะ
ขั้นตอนที่ 2 ออกแบบอุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปอง สรุปได้ว่าจากการออกแบบและประดิษฐ์อุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปอง เราก็พบว่าอุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองที่ประดิษฐ์จากท่อ PVC และข้อต่อ PE มีความสามารถในการเก็บลูกปิงปองได้มาก โดยเฉพาะท่อ PVC ซึ่งเรานำมาทำเป็นกระบอกจัดเก็บ นอกจากนี้เรายังนำข้อต่อ PE ที่ชำรุดแล้ว มาดัดแปลงเป็นหัวกดเพื่อเก็บลูกปิงปองด้วยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ รวบรวมอุปกรณ์ในการทำสรุปได้ว่า วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการประดิษฐ์ได้แก่ เลื่อย ท่อ PVC ตลับเมตร ข้อต่อ PE กาว และลูกปิงปอง วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้คำนึงถึงความเป็นจริง มีราคาที่ไม่แพงเกินไป และมีความคงทน
ขั้นตอนต่อมาลงมือปฏิบัติสรุปได้ว่าจากการประดิษฐ์และทดลองใช้อุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปอง เราก็พบว่าอุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองจากท่อ PVC และข้อต่อ PE มีขนาดและคุณสมบัติเหมาะสมกับการเก็บรักษาและเคลื่อนย้ายได้ง่ายค่ะ
และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคที่พบ สรุปได้ว่าอุปสรรคที่พบคือ เราไม่สามารถทราบว่าลูกปิงปองที่บรรจุอยู่ในท่อ PVC นี้มีจำนวนกี่ลูกและสีอะไรบ้าง เราจึงคิดที่จะแก้ปัญหานี้โดยการเจาะรูที่ท่อ PVC เพื่อให้เห็นสีและจำนวนของลูกปิงปอง ซึ่งเรากำลังจะพัฒนาและต่อยอดขึ้นไปค่ะ
ค่ะ และจากการทดลองนะคะ ท่อ PVC สามารถใช้งานได้ดีที่สุด มีคุณสมบัติเหมาะสมในการประดิษฐ์อุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปอง และเมื่อศึกษาเกี่ยวกับอุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองที่ประดิษฐ์มาจากท่อ PVC ผลปรากฏว่าสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดี เพราะมีน้ำหนักเบาและต้นทุนในการประดิษฐ์ไม่สูงมากนัก และจากการนำไปทดลองใช้เก็บนะคะ สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ไม่ทำให้เกิดอาการเมื่อยล้าตามหลัง และประหยัดเวลาในการจัดเก็บมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองของเรานะคะ สามารถเก็บลูกปิงปองได้ครั้งละ 25-26 ลูกค่ะ
แล้วอย่างเนี้ยเรามีข้อเสนออะไรจากผู้ทดลองใช้จริงบ้างล่ะ
ข้อเสนอแนะที่เรารวบรวมมาจากผู้ทดลองใช้จริงนะไหม ก็จะมีกันอยู่ 3 ข้อเลยคือ 1. อาจจะใช้อลูมิเนียมแทนท่อ PVC เพราะเมื่อเวลาเด็กใช้งานเนี่ยน้ำหนักจะมากเกินไป 2. ควรนำยางมาหุ้มเพื่อป้องกันลูกปิงปองบุบหรือเสียหาย และข้อ 3 อาจจะทำให้ลูกปิงปองออกมาทีละลูก โดยการทำที่ล็อกระหว่างลูกจ้ะ พลอย เธอคงเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าอุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองจากท่อ PVC เนี่ย มันเป็นยังไง
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์เรื่อง
อุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองเพียงเท่านี้ค่ะ
ท่านคณะกรรมการมีข้อสงสัยหรือชี้แนะอะไรไหมคะ
ค่ะ พี่ขอถามนะคะ เคยจากการเอาไปทดลองใช้งานนะคะ เราเคยลองจับเวลาเทียบกับคนเก็บไหมคะว่าระหว่างใช้อุปกรณ์ตัวนี้เก็บกับใช้คนเก็บอะค่ะ อันไหนเร็วกว่ากัน
เคยจับค่ะ ซึ่งเจ้าอุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองของเรานะคะ ที่เก็บได้ 25-26 ลูกจนเต็มกระบอกเนี่ย เราใช้เวลาประมาณ 40 วินาทีถึง 50 วินาทีต่อการเก็บ 1 ครั้งค่ะ แต่การที่เราก้มเก็บอะค่ะ มันจะใช้เวลาประมาณ 1 นาทีกว่าๆค่ะ และนอกจากจะเป็นการเสียเวลาแล้วเนี่ย ยังเป็นการเพิ่มความเมื่อยล้าหลังจากการซ้อมอีกด้วยค่ะ
แล้วลูกปิงปองเราเสียหายอะไรไหมคะ จากการทดลองใช้งาน
ไม่ค่ะ จากการที่เราทดลองใช้งานนะคะ เราก็ไม่พบว่าลูกปิงปองบุบหรือเสียหายค่ะ
โอเคคำถามอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือไอ้ตัวเก็บลูกบอลเราไอ้ลูกปิงปองเราอีกข้างหนึ่งมันจะไม่มีฝาปิดใช่ไหมลูก แล้วมันมีโอกาสที่คือเราไม่รู้ว่าเราเก็บเยอะเท่าไหร่แล้วมันมีโอกาสล้นออกมาไหมคะ
ค่ะ ซึ่งอันนี้มาจากข้อเสนอแนะค่ะ ที่เราจะทำเป็นที่ล็อกระหว่างลูกค่ะ เพื่อกันอย่างเวลาทำล้มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลูกปิงปองจะหลุดออกมาค่ะ ซึ่งเรากำลังจะพัฒนาและต่อยอดทำที่ล็อกระหว่างลูกไว้ค่ะ
คือการเก็บแบบนี้ครูเคยเห็นที่เขาเก็บลูกเทนนิส แต่ในลูกเทนนิสมันจะยืดหยุ่นได้ความเสียหายก็จะไม่ค่อยมี แต่หนูมาออกแบบเก็บลูกปิงปอง จะเห็นว่าถ้าบุบเพียงเล็กน้อยชำรุดเพียงเล็กน้อยปุ๊บ ใช้งานไม่ได้เลยตีแล้วมันจะไม่ศูนย์จะเสียนะสมดุลเนี่ย เพราะนั้นการออกแบบที่หัวที่จะกดลงไป สำคัญมากเลยครูก็พยายามหาวัสดุอุปกรณ์ที่หนูใช้ ไม่มีแผ่นยางเลยมีแต่ข้อต่อ PE หนูอธิบายข้อต่อ PE หน่อยว่ามันเป็นยังไงสมบัติอย่างไรจึง ไม่ทำให้ลูกปิงปองชำรุดเสียหายครับ
ค่ะที่เกี่ยวกับการทำเป็นหัวกดรองรับนะคะ เราจะใช้วัสดุคือจุกยางรองรับที่อยู่ในท่อข้อต่อ PE ค่ะ ซึ่งได้จากการชำรุดจากการต่อน้ำประปาค่ะ เมื่อเราใช้แรงกดไปที่ลูกปิงปองนะคะ จุกยางจะเกิดการยืดหยุ่นค่ะ แล้วทำให้ลูกปิงปองเข้าไปอยู่ในท่อ PVC ค่ะ
แต่แล้วว่ามีจุกยางอยู่ในข้อต่อ PE อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
PE ย่อมาจากอะไรครับ
อันนี้ไม่ทราบค่ะ พอดีว่าไม่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับตัวย่อมาค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ครูเดาว่าโพลีเอทิลีนใช่ไหมครับ ไปศึกษาต่อนะ
ค่ะ
ทีนี้หนูลอกใครมาหนูทราบยังไงว่าต้องใส่ลูกยางห่วงยางอันเนี้ยลูกยางอันเนี้ยมันถึงจะไม่มีผลกระทบต่อลูกปิงปองแล้วคนที่เก็บถ้ากดแรงๆมีผลไหมครับ
ก็ที่พวกหนูคิดทำเครื่องนี้ขึ้นมานะคะ มันก็เกิดจากความซนของพวกหนูเองค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนนะคะจะมีการต่อน้ำประปาค่ะ ซึ่งเจ้าข้อต่อ PE นี้ค่ะ เกิดจากการชำรุดเจาะตากน้ำประปานะคะ อย่างตัวท่อที่เรานำมาใช้เนี่ย จุกยางบางทีอาจจะเสียนะคะ ซึ่งพวกหนูได้นำลูกปิงปองเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในนี้ แล้วผลปรากฏว่ามันออกมาไม่ได้ค่ะ พวกเราก็เลยได้สังเกตดูนะคะว่าข้างในนี้ค่ะ มันมีจุกยางสีส้มที่เป็นตัวรองรับทำให้ลูกปิงปองออกมาไม่ได้ นั่นจึงเป็นแนวคิดให้พวกเรามาประดิษฐ์อุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองค่ะ
อันนั้นคือเหตุและผลแต่ครูถามว่าหนูไปได้แนวคิดหรือลอกใครมา ว่าใช้ลูกยางอย่างเนี้ยพอ PE อย่างเนี้ยเราจะเก็บลูกปิงปองได้ ไปเห็นแบบที่ไหนหรือไปลอกใครมาครับ
คือเราไปดูหลาย ๆ ที่ค่ะ อย่างเช่นในอินเทอร์เน็ต หรืออาจจะไปคิดเล่น ๆ ขึ้นมาเอง กลายมาเป็นโครงงานเจ้าอุปกรณ์ช่วยเก็บลูกปิงปองนี่แหละค่ะ
ดูในอินเทอร์เน็ตแล้วมาทำตามแบบ แล้วหนูไปเก็บแล้วหนูพบปัญหาอะไรหรือไม่ แล้วหนูได้พัฒนาปรับปรุงอะไรบ้างครับเล่าให้ลุงฟังหน่อย
ปัญหาที่เราพบนะคะ นั่นก็คือเราไม่สามารถทราบจำนวนลูกปิงปองที่บรรจุอยู่ในท่อ PVC โดยการที่เราไม่นับค่ะ เราจึงคิดที่จะแก้ปัญหานี้โดยการเจาะรูที่ท่อ PVC เพื่อให้เห็นจำนวนและสีของลูกปิงปองค่ะ ซึ่งเรากำลังจะพัฒนาและต่อยอดขึ้นไปค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พวกเราขอขอบพระคุณจากคำแนะนำของท่านคณะกรรมการนะคะ
ค่ะ
พวกเราจะนำไปประยุกต์แล้วก็นำไปพัฒนาต่อยอดขึ้นไปอีกค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้จากน้องๆจากโรงเรียนผดุงวิทย์จังหวัดจากจังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ